สวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาเป็นพ่อครัวคือเก่าครับ นี่ มาคั่วกระดูกหมูใส่หน่อไม้ส้มครับ นี่ หรือว่าหน่อไม้เปรี้ยวครับผม เครื่องปรุงก็นี่แหละครับ มีมะขิด กระเทียม ขิง ข่า ตะไคร้ นี่ครับ แล้วก็ตำ แล้วก็มาคั่วให้มันหอมครับ คั่วจนออกแดงๆ นี่ข้างหม้อนี่แหละครับ ยังหอมครับ นี่ ก็คั่วไปเลยครับ กะว่ากระดูกหมูสุกแล้วเนาะ นี่ครับ นี่ แล้วก็เอาน้ำไปใส่จักหน่อยครับ นี่ น้ำผสมกับน้ำปลาร้าครับ เรียบร้อยครับ นี่ เทไปเลยครับ หมดไปเลยหนึ่งถ้วย แล้วก็ปล่อยไว้นี่แหละครับ อันนี้ ปล่อยไว้ให้มันเดือดครับ นี่ คือกระดูกหมูเปื่อยครับ <coughs> เปื่อยครับ อันนี้ก็เป็นเครื่องหอมครับ นี่ อันนี้เป็นผักหอมแซบครับ นี่สะระแหน่ ขิง นี่ครับ นี่ อันนี้ใบมะกรูด อันนี้เป็นยอดต้นชูรส มะเขือพวงครับ อันนี้ก็ยอดข่า นี่ครับ อันนี้ลูกโดดครับ ขาดไม่ได้ครับ นี่ เอานี่ไปใส่ก่อนครับ นี่ ยอดชูรส นี่ ยัดเข้าไปครับ ใส่แทนชูรสครับ นี่ น้ำมันน้อยโพดอยู่นี่ครับนี่ เดี๋ยวน้ำมาใส่อีก นี่ มักสูตรน้ำครับ ผมมักสูตรน้ำ ผมต้องใส่น้ำหลายๆ นี่ อ่อมไว้นี่แหละครับ วันนี้ อ่อมเอาไว้ แล้วยังซื้อเบือผักแล้วก็ปรุงครับ เอาไปกิน แจ๋วแจ๋ว เข้าเครื่องปรุง ผงนัว นี่ จุดอันนี้ไปใส่ทีหลังครับ ซื้อแล้วก็ยังปรุงครับ ปรุงยกลงจากเตา นี่เป็นเครื่องหอมครับ อันนี้มาใส่ทีหลัง <coughs> อันนี้เป็นหน่อไม้ส้มนี่ครับ นี่เอ็ดเองครับ ปุ๊ เอามาไว้แล้วมาเอ็ด อันนี้เป็นปลาร้า เอาผงนัวไปใส่ก่อน นี่เป็นผงนัว ใส่น้อยแซ่บน้อย ใส่หลายแซ่บหลาย ซิมเบิ่งบัดนี้ เป่าก่อนจักหน่อยครับ มันฮ้อนครับ แจ๋ว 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 สุดยอด เตากับเครื่องปรุงก็อยู่คนละหม่องครับ เที่ยวย่างเฮาย่างนี่แหละครับ <coughs> มาบัดนี้ ถึงเวลาใส่ผักแล้ว คนจักหน่อยก่อนครับ คนจักหน่อยก่อน คุลี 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 ผักมาบัดนี้ ใส่เข้าไป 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 นี่ครับ ใส่หมดเลยครับ แล้วคนครับ คน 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 คุลี คุลี เข้าเครื่องเข้าหนังครับ นี่ครับ เรียบร้อย ปิดแก๊ส ป้องกันอันตรายจากไฟไหม้ครับ เสร็จแล้วยกตักใส่ถ้วย นี่ อื้อหือ แจ๋ว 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 มาเด้อครับ มาเด้อ กินแกงกระดูกหมู ใส่หน่อไม้ส้มนำกันครับ